ข้าวเหนียวแดงสูตรทำขายกรอบนอกนุ่มในสีสวยทำง่าย มีพี่พี่ เอฟ ซี ขอสูตรมานะคะ วันนี้แม่ปุ้ยกวนขายเลยถ่ายคลิปมาให้ดูค่ะ พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยนำน้ำตาลทราย ห้าร้อย กรัม มาเคี่ยวจนกว่าจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลทรายจะช่วยทำให้ข้าวเหนียวแดงของเรามีสีแดงสวยงามค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีลงไป สองกิโลครึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะมีกลิ่นที่หอมแล้วก็สีแดงเข้มค่ะ เคี่ยวจนเดือดแบบนี้นะคะ เติมหางกะทิลงไป สองกิโลกรัม หัวกะทิ หนึ่งกิโลกรัม สูตรของแม่ปุ้ยจะใช้เป็นกะทิสดนะคะ กะทิสดจะอร่อยมากค่ะ เติมเกลือป่นลงไป หนึ่งช้อนกลาง จากนั้นเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำเชื่อมเดือดฟอดๆแบบนี้นะคะ เติมข้าวเหนียวนึ่งลงไป สามกิโลกรัมค่ะ นำข้าวเหนียวมาล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็แช่ไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ แล้วก็นำข้าวเหนียวมานึ่งให้สุก หลังจากที่เรานึ่งข้าวเหนียวจนสุกดีแล้ว นำข้าวเหนียวมาผึ่งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ กวนจนกว่าน้ำตาลกับกะทิจะรัดข้าวเหนียวเลยนะคะ ถ้าใครชอบกินกรอบๆให้กวนนานๆค่ะ แต่ถ้าใครชอบกินกรอบนอกนุ่มใน หลังจากที่เราใส่ข้าวเหนียวลงไปแล้ว กวนประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าใครชอบกินกรอบๆให้กวนประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วก็ตักข้าวเหนียวแดงมาผึ่งให้เย็นนะคะ โดยปุ้ยจะใช้เป็นถาด สิบสองคูณสิบสอง นิ้วค่ะ เราจะแบ่งได้ชิ้นเท่าๆกันประมาณ ยี่สิบ ชิ้นนะคะ โดยจะใช้ที่วัดขนาดแบบสำเร็จรูปแบบนี้ค่ะ โรยหน้าด้วยงาขาวหอมๆคั่วใหม่ๆนะคะ ที่บ้านปุ้ยขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถ้าขายเป็นชิ้นชิ้นละ ยี่สิบ บาทค่ะ โดยปุ้ยจะใส่กล่องพลาสติกแบบนี้กล่องละครึ่งกิโลกรัมนะคะ ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ ถ้าใครสนใจอยากลองทานก็ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ